สวัสดีครับมาพบกับเอกสารพัดจุดอีกแล้วครับ ก็เดี๋ยววันนี้มา ตรวจเช็คซ่อมนะครับ ดัดแปลงดีกว่าครับเอาเรียกว่าดัดแปลงดีกว่านะครับ อันนี้คือเป็นแท่นของสว่านนั่นเพื่อนนะ เขียนไว้188 148V นะครับ แล้วก็ 4 แอมป์นะครับ ไม่แน่ใจว่ามันถึง 148 โวลต์หรือเปล่า เพราะว่าไม่น่าใช่นะเพื่อนนะตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดผมตีรหัสก็น่าจะเป็นประมาณ 14.8 โวลต์นะ ที่เกิดผมตีรหัสนะ ก็เจ้าตัวนี้นะครับ ลูกค้าบอกว่าทำแท่นชาร์จหายนั่นเพื่อนนะนี่ครับปกติเวลาเราจะชาร์จใช่ไหม มันจะต้องมีเป็นแท่นชาร์จของเขาครับ เอามาเสียบปุ๊บแล้วก็เอาไปเสียบปลั๊กนะครับ พอทำหาย เนื่องจากว่ามันเป็นงานจีนเนี่ยมันก็จะหายากหน่อยนะครับ วันนี้เราก็เลยว่าจะมาโมหรือว่าดัดแปลง DIY นะครับ ทำที่ชาร์จในตัวเขาเลยนะครับ ขั้นตอนการทำยังไง เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับ แล้วก็หมุนดูข้างในก่อนนะครับว่า อะไรเป็นอะไรก่อนนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ มาดูก่อนเลยว่าอะไรเป็นอะไร เราจะได้ วิเคราะห์แล้วก็วางแผนว่าเราจะทำอะไรยังไงต่อนะครับเพื่อน นี่ครับเพื่อนครับมีน็อต4ตัวนะ คราวที่แล้วที่ผมลงคลิปไว้ครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆ FC ที่ ติดตามก็จะรู้นะครับว่า คราวที่แล้วผมเอา อุปกรณ์อะไรนะครับ มาทำ แท่นชาร์จสว่านไร้สายนะครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับเพื่อนครับนี่ครับชุด BMS ของเขา1ตัวนะ ตัวนี้ก็น่าจะตีรหัสเป็นก็คือน่าจะ 4 แอมป์นะครับ ชุดตัวนี้นะ แล้วผมอย่างที่ผมบอกว่าคำนวณก็น่าจะประมาณ 14.8 นั้นเพื่อนนะไม่ใช่ 148 โวลต์หรอกครับ ดูแล้วนะดูท่านะ อันนี้ มีรหัสตัว P เล็กๆ ก็น่าจะ ด้านนี้ตัวนี้เป็นบวกนะ เดี๋ยวผมจะลอง วัด ตั้งไปที่ DC 20 โวลต์นั่นเพื่อนนะ DC 20 โวลต์แล้วผมจะลองวัด ดูว่า ขึ้นอะไรไหมอ๋อไม่มีไฟเลยนะครับเพื่อนนะ ก็ลดสเปคลงมาเหลือ 2 โวลต์นะครับ 2 โวลต์ขึ้นอยู่ 0.15 ครับ ด้านนี้บวกจริงครับด้านนี้บวก แสดงว่าการชาร์จของเขา ก็คือ Input Output ก็คือชาร์จตัวเดียวกันนะครับ เพราะว่าเราเสียบร่องสล็อตเข้าไปถูกต้องไหมครับ แสดงว่าเวลาเราเสียบแท่นสว่านเข้าไปมันก็จะเป็นอยู่ในลักษณะนี้จับอย่างนี้นะครับ พอเวลาชาร์จก็ถอดสว่านออกมาแล้วก็เสียบแท่นชาร์จเข้าไป แสดงว่าตัวนี้นะครับเป็น Input Output อยู่ที่ตัวนะครับ บวกอยู่ด้านขวามือนะครับ เพื่อนจะสังเกตว่ารุ่นนี้นะครับ ร่องสล็อตถ่านอีกก้อนหนึ่งตรงนี้นะเพื่อนนะไม่มีนะครับเห็นไหมว่าทำหลอกไปนะครับ เนี่ยทำหลอกไว้ครับมีแบตแค่4ก้อนนะครับ1 2 3 4ก้อนตรงนี้นะครับตรงนี้ไม่มีนะครับเพื่อนนะ ทีนี้ขั้นตอนการโมหรือว่า DIY อะไรต่างๆนะผมก็จะ ลองปิดดูก่อนครับว่า ตัวไหนเป็นยังไงนะปิดอย่างนี้นะเพื่อนนะ ลองให้เพื่อนๆมองเข้าไปข้างในครับว่าตำแหน่ง ตรงช่วงนี้มันเป็นตัวล็อกสว่านก็คงจะ ไปแก้ไขอะไรมันไม่ได้นะครับแล้วตรงนี้ ก็เป็นจุดสัมผัสของสว่านก็ไปทำอะไรมันไม่ได้นะ เราก็คงจะทำช่วงนี้นะครับให้มันเป็นที่ชาร์จนะครับเพื่อนนะเพราะว่า ผมมองแล้วไอ้เจ้าก้อนเนี้ย ไอ้เจ้าก้อนที่มันไม่มีเนี่ยนะครับเราสามารถเจาะหรือว่าเปลี่ยนแปลงแก้ไขตรงนี้ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น LED เวลาเรากดตัวนี้ครับจะมีบอกปริมาณไฟนะด้วยนะตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็เขาก็ออกแบบมาดีพอสมควรนะเพียงแต่ว่ามันใช้แท่นมันจะลำบากนะเพื่อนนะ ทีนี้ เราก็ต้องไปหาไอ้เจ้า ช่องเสียบชาร์จอย่างนี้มานะเพื่อนนะเห็นไหมครับ สว่านต้องใช้ใหญ่หน่อยนะครับเพราะว่าสว่านมันค่อนข้างที่จะ ใช้ไฟนะเพื่อนนะเนี่ยก็ เป็นในลักษณะนี้นะนี่ครับ ใครไม่มีก็เดี๋ยวผมทิ้งไลน์ไว้ให้ครับ ทิ้งไลน์เขาไว้ให้ก็มาพูดคุยกันครับ แล้วก็ส่งไปให้ได้นะครับ ทีนี้ เราก็จะมาคำนวณนะครับ คำนวณตัวนี้คือคำนวณทำช่องเสียบชาร์จก่อนนะครับเห็นไหมผมก็จะเอาประมาณนี้มันจะลงตรงนี้พอดีกันเพื่อนเห็นไหม ทีนี้เราก็ไม่ต้องไปง้อแท่นชาร์จที่ เป็นเฉพาะรุ่นเฉพาะนั้นๆนะครับเพื่อนนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะราคาแพงนะถ้าเกิดมันมีนะ แต่โดยส่วนมากยังไม่ค่อยมีกันเพื่อนเพราะมันเป็นงานจีนนะผมก็จะ เอาเข้าไปนิดนึงก็จะประมาณนี้เพื่อนนะ นี่ครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะเพื่อนนะผมก็จะ mark นะครับแล้วก็ทำการเจาะครับเพื่อนครับเนี่ยจะประมาณนี้นะให้มันสวยๆกึ่งกลางหน่อยนะเพื่อนนะ นี่ครับ นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะแล้วผมก็จะเจาะตรงนี้นะเพื่อนนะ นี่เพื่อนครับผมก็ เจาะเพื่อนๆก็ใช้อย่างนี้เลยนะเพื่อนนะใช้หัวแรงของเราเลยนะครับเจาะ ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับเราก็เอาดินสอ mark ช่องเสียบชาร์จที่เราใส่เข้าไปนั่นเลยนะครับ ก็จะง่ายหน่อยนะครับ ขั้นตอนนี้อาจจะยังไม่สวยงามนะครับเดี๋ยวเราจะ ใช้คัตเตอร์นำทางอีกทีหนึ่งนั่นเพื่อนนะ ครับ อาจจะไม่สวยงามสักเท่าไหร่ นะครับ แล้วครับเพื่อนนะ เห็นไหม นะครับ เห็นไหมครับ ลองวัดดูนะ วัดดูนะครับ ผมคิดว่า ใกล้เคียงนะครับ ทีนี้เราก็ใช้คัตเตอร์นะครับ เพื่อจะได้ สวยงามกันเพื่อนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตดัดแปลงแป๊บนึงครับ แล้วครับเพื่อนครับ ตอนนี้ผมก็ เจาะรูเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนครับ เห็นไหมครับว่าก็จะสวยงามในลักษณะนี้นะเพื่อนนะ เราก็เอา หัวแรงหรือว่าเอาสว่านแล้วก็ได้ครับ แล้วแต่มีนะครับนำทางก่อนนะครับ เคล็ดลับก็คือว่าอย่าเจาะ ให้มันใหญ่เกินไปนะเพื่อนนะครับ อันนี้คือเรา mark ไว้นะ ผมก็จะใส่ ประมาณนี้นะ ก็จะใส่ในลักษณะนี้นะ ครับบอร์ดของผมบอร์ดตรงช่วงนี้มันก็จะดันตัวนี้ไว้พอดีครับ ก็จะเป็น ในลักษณะอย่างนี้เห็นไหมครับเพื่อนครับ เวลาเราเสียบสว่านเข้าไปมันก็จะไม่สูงนะครับ มันก็จะเสียบเข้าพอดีเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็จะมาเชื่อมสายครับวัด ค่าบวกลบนะครับว่ามันตัวไหนเป็นตัวไหนนะเพื่อนนะ ก็ตั้งไปที่ย่านวัดไดโอดนะครับ นะครับ แบตอาจจะนิดนึงนะครับนี่ครับ เราก็มาดูว่า ขั้วบวกมันไปตรงไหนนะเพื่อนนะอันนี้คือผมวัดขั้วบวกก่อนนะ ไม่ติด เอ๊ะ นี่ไฟบวกออกด้านไหน เพื่อนนะ บวกออกด้านนี้นะครับ ผมจับอีกทีหนึ่ง มิเตอร์ผม แบตอ่อนนะครับขออนุญาตนิดนึง แบตมันอ่อนครับ จับใหม่นะครับ เริ่มจะไม่มีเสียงแล้วตัวนี้เป็นบวกนะเพื่อนๆนะ แสดงว่าตัวนี้เป็นบวกทีนี้เราก็จะมาดูว่าตัวไหนเป็นลบนะเพื่อนๆนะ ผมสันนิษฐานคนนี้เป็นลบโอเคอันนี้ก็ลบเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ลบอันนี้ก็ลบอ๋อวิ่งถึงกันนะครับ อันนี้คือบวกนะครับ อันนี้คือลบ จิ้มลบใหม่นะครับ ตอนนี้ต้องชัวร์นะเพื่อนนะครับตัวนี้ครับ โอเค ด้านนี้คือบวกแล้วก็จะเชื่อมสายไว้ก่อนนะครับ เชื่อมสายไว้ก่อนเลยนะครับผมจะใช้สีเหลืองนะครับเป็นบวกนะครับ นะครับ ใช้สีเหลืองเป็นบวกนะครับ เมื่อกี้ผม ใช้หัวแรงแล้วก็ลืมล้างหัวแรงครับ ครับ ก็จะเชื่อมสายในลักษณะนี้นะเพื่อนๆนะ นะครับ เชื่อมขั้วบวกก่อน ขั้วบวกคือตัวนี้ครับเพื่อน เชื่อมไปเลยพอกตะกั่วหนาๆนะพอกเป็นไฟ DC ไฟ DC เวลาชาร์จใช้ทองแดงเยอะๆหน่อยครับจะได้เข้าเร็วเต็มเร็วนะครับ ส่วนการเครื่องผมขออนุญาตข้ามไปก่อนนะครับ สวัสดีครับเพื่อนครับตอนนี้ผมก็เชื่อมเสร็จแล้วครับ สีเหลืองเป็นบวกนะครับสีน้ำเงินเป็นลบนะครับ ก่อนที่เราจะเชื่อมลงของตัวบอร์ดนะครับเราก็จะมา test อันนี้ผมใช้ไฟ 12 โวลต์นะในการ test นะครับ ก็ใช้มิเตอร์นะครับ สาเหตุที่ test ก็คือจะเอาความชัวร์นั้นเพื่อนนะเพื่อนก็ดูที่มิเตอร์นะครับ ผมก็จะจิ้มแดง ไปสีเหลืองแล้วก็ไปสี นะฮะขึ้น 12.1 แสดงว่า ขั้วตรงไม่โดนกันนะครับโอเคทีนี้เราก็จะมาเชื่อมสายแล้วเพื่อนครับ นี่นะครับเพื่อนครับ การเชื่อมสายเราก็ต้องมาลื้อครับก็จะเชื่อมไปด้านหลังนั้นเพื่อนนะก็จะมีน็อตอยู่2ตัวตรงจุดนี้นะ เพื่อนก็ไขออกมาครับ นี่ครับผมก็ไขน็อตเรียบร้อยแล้วก็มาแลดูนะที่แรกผมก็จะเชื่อมบนตรงนี้นะเห็นไหมครับเพื่อนครับ มันก็ ติด พลาสติกตรงนี้นะครับเพื่อนนะ ครั้นจะถอดบอร์ดนั้นเพื่อนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตยกตัวนี้ออกมาเลยนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ครั้นจะถอดบอร์ดเนี่ยเขาก็เชื่อมติดตายตัวในลักษณะนี้นะเพื่อนนะผมก็จะดูว่าผมจะ ถอดฝั่งไหนดีนะเพื่อนนะ เพื่อที่จะ เชื่อมลอดสายออกมาจากจุดนี้นะเพื่อนนะ ผมคงจะต้องถอดตรงจุดนี้ดีกว่าครับเพราะว่าสายตัวนี้ยังมีการยืดหยุ่นนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ ก็ถอดไปแล้วอันหนึ่งครับก็เดี๋ยวจะถอดสาย B ลบฝั่งนี้ด้วยนะครับจะได้เชื่อมง่ายๆนะเพื่อนครับแล้วเราก็เชื่อมกลับไปนั่นเองครับ หัวแรงผมก็อาจจะ ร้อนช้านิดนึงนะอันนี้มันเป็นหัวแรง DIY นะเพื่อนนะ หัวแรงตัวนี้ทำขึ้นเองครับมันก็จะเป็นในลักษณะนี้แล้วครับ แต่ก็พอใช้ได้ครับใจเย็นหน่อยนะครับ เสร็จแล้วเราถึงจะเปิดตัวนี้ขึ้นมาได้นะเพื่อนนะเห็นไหมครับ นี่ครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเชื่อมออกให้หมดเลยครับ พอสายมีแค่3เส้นเองนะครับ เพื่อนครับ จะได้ชัวร์ๆนะครับเพื่อนครับนี่ครับ อันนี้คือบวกนะเพื่อนนะอันนี้คือลบนะครับ นะครับ ตาม ข้อมูลบอร์ดฮะแล้วเราก็วัดแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเชื่อมสายตรงจุดนี้นะครับ นะครับ อย่างนี้เลยนะเพื่อนนะ เพื่อนก็พอกตะกั่วเยอะนิดนึงครับเพราะว่า มัน จะร้อนนะครับ พอตัวนี้ชาร์จที่ชาร์จเขาน่าจะประมาณสัก 15-16 โวลต์นะประมาณนี้ครับ บวกลบตรงนี้นะเพื่อนนะ นี่ครับกรณีที่เรา หา แท่นชาร์จไม่ได้วงงานจีนเนี่ยเราก็ต้องทำลักษณะอย่างนี้นะเพื่อนนะนี่ครับ เสร็จแล้วก็ดึงให้แน่นหนาครับ นี่ครับส่วนตัวนี้นั่นเพื่อนนะผมไหนๆก็เอาออกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตรงจุดนี้ผมก็จะตัดช่วงนี้นิดนึงนะครับเพราะว่า ร่องสล็อตของตัวนี้มันจะลงมาตรงนี้พอดีเลยนั่นเพื่อนนะก็ใช้ กรรไกรนี่ครับ ตัดช่วงนี้ออกไปเลยครับ ไม่ต้องรีรอครับ เห็นไหม ก็จะง่ายๆลักษณะนี้เลยเพื่อนนะ ในการดัดแปลงนะครับ การ DIY นะครับ นี่จะอาจจะแข็งนิดนึงนะครับ คีมผมก็ไม่มีนะครับตอนนี้อยู่นอกสถานที่นะครับ อาจจะใช้คัตเตอร์ก็ได้ครับ นี่ครับก็เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เข้าไป กลับคืนเข้าไปหมดนะฮะช่องจะตรงกันหมดนั่นด้วยนะเดี๋ยวผมจะ เอาตัวนี้เชื่อมก่อนนั่นด้วยนะเสียบเข้าไปร่องสล็อตเขาครับ แล้วก็เอาตะกั่วมาละเลงครับแล้วมันก็จะเข้าตรงมันเองครับไม่ต้องคิดอะไรครับ ตรงจุดนี้นะด้วยนะ เอาแล้วนะครับ เชื่อมขาจุดนี้เสร็จก็ ตัวนี้ต่อครับแกะออกมายังไงก็เชื่อมเหมือนเดิมไม่นั้นครับด้วยครับไม่ได้ยากอะไรครับ นะครับ พอกตะกั่วให้เยอะๆนะที่สำคัญนะครับ นี่ค่อนข้างที่จะ กินไฟเวลาเรา กด ที่สว่านมันจะกระชากนะครับ ต้องย้ำตะกั่วเยอะๆนิดนึงครับ นะครับจากนั้นเสร็จนะครับ เก็บสายเข้าไปเหมือนเดิมครับ นี่เพื่อนตัวนี้เราก็ออกมาในลักษณะนี้แล้ว นี่นะครับ ทีนี้ก็ไอตัวฝาเหลืองนะครับ เนี่ยฝาเหลืองเนี่ยแล้วก็ ใส่เข้าไปครับเพื่อนครับ ของเราก็ mark ไว้อยู่แล้วนะเพื่อน ก็จะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนนะ ครับ นี่ครับเพื่อน ทีนี้ ก็ไม่ได้ยากอะไรครับ ยิงปืนกาวให้หนาๆเข้าไปครับ อัดเข้าไปเลยครับนะก็จะเป็นในลักษณะนี้นะเดี๋ยวผมจะ ยิงปืนกาวแล้วนะครับเพื่อนครับ อันนี้กันเพื่อนครับ ผมก็ยิงปืนกาวเรียบร้อยนะเพื่อนนะ ก็จะเอาตัวนี้ลงมันก็จะ ลงกับตรงช่องที่เรา mark แล้วก็ตัดไปพอดีเลยนะเพื่อนนะ เราก็ดูว่า แท่นทุกอย่างมันก็จะลงนะครับ อันนี้คือตัวที่เราจะเสียบชาร์จนะเพื่อนนะก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ พอทุกอย่างเสร็จเราก็จะ ประกอบครับเพื่อนครับ การประกอบก็ไม่ได้ยากครับ ถอดออกมายังไงนั้นเพื่อนนะ เราก็ใส่เข้าไปอย่างนั้นเองครับ นะครับกรณีที่ เพื่อนๆนะ ไปหาแท่นชาร์จ ซึ่งมันหาไม่ได้แล้วงานจีนพวกนี้นะครับ อันนี้ปุ่มกดเช็คสถานะนะครับ สายตรงนี้เราก็ออกจาก ที่เราตัดไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่าช่องสล็อตของเราจะลงไปตรงนั้นพอดีไงเพื่อนผมลืมไปว่าผมต้อง ยึดน็อตบอร์ดนะครับ2ตัวนะครับ เนี่ยเพื่อน ทีนี้เราก็จะมาดูกันครับว่า จากที่มัน ไม่มีไฟเลยนะ ไฟมันแค่0 จุดกว่า นะครับ ไฟอยู่ที่0 จุดกว่าอย่างนี้นะเพื่อนอันนี้คือผมจะยังไม่ปิดนะ เพราะว่ามันสำเร็จอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเวลาวัด สายมิเตอร์ผมจะทิ่มเข้าไปไม่ได้ไงก็จะวัดไม่ได้นะ นี่ครับ ผมจะลองเอา 12 โวลต์ในการชาร์จก่อนนะครับเพื่อนครับ แต่ผมสันนิษฐานว่าน่าจะใช้ประมาณ 15 โวลต์นะครับ ผมจะเอา 12 โวลต์ในการชาร์จนะครับแล้วก็เสียบ 12 โวลต์เข้าไป ชึบ นะครับ เดี๋ยวผมก็จะวัดกระแสไฟบวกลบตรงนี้นะครับ ว่ามาไฟมาหรือยังนะครับ เพื่อนก็ดูที่ มิเตอร์นะครับ จึ๊บ บวกด้านนี้ผมผิดนะครับ บวกด้านขวามือ วิ่งมาที่ 12 นะครับ เราวิ่งลงแบตที่เท่าไหร่นะครับ วิ่งที่แบตนะครับ ก็กำลัง เป็น 10 บวกลบผิดนะครับ ลงที่บอร์ดประมาณ 10.16 นะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อนๆเห็นไหมครับ ตอนนี้แบตผมขึ้นมาเรื่อยๆนะเพื่อนนะเห็นไหมครับ เห็นครับ ทำไมมันถอยหลัง เดี๋ยวนะผมวัดผิดหรือเปล่า ก็เดี๋ยวจะชาร์จทิ้งไว้ก่อนดีกว่าเพื่อนๆเพราะว่ามัน ผมมาวัดจากตรงจุดนี้มันเหมือน ไฟมันลดนะถ้าเกิดไฟมันลดก็น่าจะเป็นที่แบตด้วยนะครับ แต่ประเด็นคือตอนนี้มันชาร์จแล้วนะครับผมจะชาร์จ ทิ้งไว้ประมาณสัก5 นาทีครับมาวัดเดิมทีมันแบตอยู่ที่0 จุดเท่าไหร่0 จุด ประมาณให้ตีประมาณ1โวลต์นะครับแล้วเราก็จะชาร์จทิ้งไว้ครับว่า มันจะขึ้นกี่โวลต์นะครับ อันนี้กันเพื่อนครับเดี๋ยวผมจะลองมา วัดไฟดูนะเพื่อนนะ เราวัดตรงจุดนี้ก็ได้นะครับวัดไฟนะเพื่อนนะ เพราะว่า จะทิ้งไว้นานมันก็ จะกินเวลานะเพื่อนนะเพราะตอนนี้ผมก็ มาซ่อมตอนกลางคืนนั้นเพื่อนนะ ก็จะทิ่มเข้าไปอย่างเงี้ยลักษณะนี้เลยครับเพื่อนครับ จากไม่มีไฟนะก็ นะครับเริ่มขึ้นมา 1.70 นะครับ เดี๋ยวเราก็รอแป๊บหนึ่งครับนี่ครับ 1.71 1.72 นะครับ อันนี้ขนาดใช้ 12 โวลต์ในการชาร์จนะครับแต่ผมคิดว่ามันใช้ประมาณ 15 โวลต์แล้วครับ นะผมไม่มีหม้อแปลง 15 โวลต์นะครับก็เลย เอา 12 โวลต์ในการชาร์จกันครับนะครับก็คือใช้งานได้นะเห็นไหมครับ 1.72 แล้วก็รอนิดนึงครับเขาก็ขึ้นไปเรื่อยๆครับ เห็นไหมครับเพื่อนครับว่าวิธีนี้มัน ใช้ได้นะครับ ก็คือเหมือน แท่นชาร์จรุ่นใหม่ครับเพราะแท่นชาร์จรุ่นใหม่เขาจะไม่มีแท่นสไลด์เสียบนะครับเขาก็จะใช้เป็นอะแดปเตอร์ในการชาร์จแบบนี้ครับจะง่ายกว่านะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ผมจะให้มันถึงประมาณสัก 1.8 ลด ครับขึ้น 1.8 นะครับก็ถือว่าโอเคนะเพื่อนนะเข้าแล้วครับ นะครับ ถือว่าโอเคนะครับจากไม่มีไฟเป็น 1.8 นะครับตรงนี้ผมก็จะ ประกอบยึดน็อตครับอันนี้คือเป็นการ test เฉยๆนะครับว่ามันใช้งานได้นะเพื่อนอันนี้ก็คือเป็นสปริงนั่นด้วยนะ ตรงนี้นะครับ เป็นสปริงเวลาเราเสียบครับ เราใส่ให้ตรงทุกอย่างให้ตรงหมดครับเพื่อน ก็เป็นอันเสร็จครับพร้อมส่งมอบนะครับเพื่อนๆครับลองทำตามดูนะครับนะครับ ส่วน แบตเตอรี่นั้นเพื่อนครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเพราะว่า แบตเตอรี่ของสว่านนี้จะต้องใช้ แอมป์เต็มเท่านั้นนะครับนี่ครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้เราก็ไม่ต้องไปหาซื้อ แท่นมาชาร์จให้ไม่ยุ่งยากนะครับ ก็ดัดแปลงเหมือนผมทำแบบนี้นะเพื่อนนะครับ ก็อย่าลืมครับในช่องของเอกสารพัดจุดๆนะครับ ก็มีคลิปดีๆเยอะนะครับคลิปดัดแปลงคลิปการซ่อมงาน DIY ต่างๆ มีเยอะแยะมากมายนะก็เพื่อนๆก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe แล้วก็ กลับเข้ามาดูได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ